การ์ตูนเด็กคิดปาร์ตี้เรื่องสายรุ้งท่ามกลางหิมะ ตอนที่ 11 การ์ตูน
เฮ้ยฉันจะปลอมบัตรประชาชนอย่างไรดีเนี่ยในเมื่อฉันไม่รู้ว่าบัตรประชาชนของฉันเป็นยังไง เริ่มสมองเสื่อมแล้วสิเราสงสัยแรงตามเพราะว่าเราศัลยกรรมมาสินะตายแล้ว มีวิธีอีกวิธีหนึ่งนี่นา แต่ว่าฉันอยากรู้จังคุณนิภพเก็บศพนางมาหรือยังนะนางมูนเอาล่ะได้เวลาโทรหาคุณนิภพแล้ว
ครับปราวตีผมเก็บศพนางแล้ว นางอาจจะไม่มีชีวิตอีกต่อไป ในเมื่อนางน่ะได้กินเจเกิด
ถูกต้องเลยค่ะคุณนิภพ ฉันกำลังจะปลอมบัตรประชาชนอยู่แต่ว่าฉันปลอมยังไงไม่ได้ ถ้าฉันเจอบัตรประชาชนของคุณฉันขอมาปลอมนะคะ งั้นหรือว่าคุณเอาบัตรประชาชนของยายเด็กนั่นมาให้ฉันก็ได้ การทางนี้เสร็จเรียบร้อย ฉะนั้น เราจะต้องทำตัวอย่างดูดีและดูได้ นี่ยายเด็กนี่อย่าลืมนะฉันไปธุระ ฉันไปเอากระเป๋าก่อน แล้วเดี๋ยวฉัน ตอนฉันไปธุระเสร็จ แกน่ะทำความสะอาดบ้านแทนเมดให้ฉันด้วย ถ้าเธอน่ะไม่ทำ คงรู้นะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ฉันยึดโทรศัพท์เธอไว้ เธอจะไม่มีทางออกไปไหนอีก เดี๋ยวมานะ ไปเอาของมาก่อนนะจ๊ะ นี่ ตัวสั่นไปหมดแล้วเนี่ย เราไม่รู้จะทำอะไรดี ทางออกของเราก็คือการ เอ้ยเจ้าของไม่บอกตอนนี้เลยดีกว่าเดี๋ยวนางได้ยิน และไปเลยดีกว่าคุณนิภพจะได้ไม่ต้องรอเรา แล้วก็ แต่งตัวมาสวยเลยนะวันนี้ เอาล่ะ นายศิรวิทย์มาขับรถให้ฉันหน่อยเร็ว
ปาราวตีจะทำแบบนั้นจริงเหรอครับ
ค่ะคุณวิภพ คือฉันอยากให้คุณปลอมมันหน่อยอะค่ะปลอมจดหมาย ฉันจะได้ประสิทธิภาพสักที ถ้าฉันไม่ได้ประสิทธิภาพมันอาจจะแย่กว่านี้ขอบคุณนะคะคุณวิภพปลอมให้ฉันด้วยนะคะ ฉันกลับก่อนล่ะ โอ้ลืมเดี๋ยวฉันโทรหานายขับรถมาฉันเข้าเมืองก่อนดีกว่า เดี๋ยวฉันจะไปกดตังค์อ้าวคิดเงินให้ด้วย นายเร็วๆฉันจะไปแล้ว
ช่วงนี้ร้านซูชิของพ่อเราเนี่ยไม่มีใครเคยมาเปิดเลยไม่มีใครเคยมาซื้อเลยพูดผิดไปเรื่อยเลยลิ้นพันกัน แต่ว่าพ่อของเราน่ะก็ดีนะมีกิจการเปิดร้านซูชิร้านรวยๆแม่เราอ่ะก็ทำงานเป็นคุณครูด้วย ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะ
EP 11 ก็ได้จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องสายรุ้งท่ามกลางหิมะ เดี๋ยว EP 20 ไม่รู้ตอนจบจะเป็นยังไงขอคิดก่อนนะ สำหรับใครที่เพิ่งมาดูเรื่องนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปเราด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้าลาก่อนจ้า